บุญใดที่คอยดูแลคุณอยู่ 5 ใบนะคะ บุญใดที่คอยดูแลคุณอยู่นะคะ คุณเป็นคนที่ไม่คิดปองร้ายผู้คนนะคะ เป็นคนที่มีจิตใจดีนะคะ คุณมีความซื่อสัตย์นะคะ กับบุคคลที่คุณคบหานะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทำงานหรือว่าเพื่อนนะคะ หรือว่าครอบครัวเดียวกัน คุณมีความซื่อสัตย์และจริงใจให้กับบุคคลที่คุณคบหาด้วยนะคะ คุณมีความยุติธรรมนะคะ รักความยุติธรรมนะคะ ยึดความยุติธรรมความถูกต้องเป็นหลักนะคะ ทำให้คุณได้พบเจอสิ่งดีๆนะคะ คุณอาจจะเคยบวชมานะคะ บวชพระได้นะคะ หรือว่าบวชชีพราหมณ์นะคะ หรือว่าเคยร่วมบุญงานบวชได้นะคะ การให้ทานนะคะ คุณได้ให้ทานบริจาคทรัพย์นะคะ ช่วยเหลือสิ่งต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการช่วยเหลือบุคคลนะคะ หรือว่าการช่วยเหลือให้ กับสร้างสิ่งที่เป็นประโยชน์กับบุคคลทั่วไปได้นะคะ ทำให้ผู้อื่นได้รับสิ่งดีงามได้นะคะ สิ่งเหล่านี้นะคะ คือพลังบุญนะคะ ที่คอยดูแลคุณอยู่นะคะ